มาครับวันนี้มาจก <laughs> จัดส่งด่วนครับฮะ
ไปซื้อเท่าไหร่
อะไรก่อน
มันเขาไปซื้อมาเท่าไหร่ รถดอกราคาเท่าบาท
90,000
90,000
ครับผม ส่งพร้อมฟรี จัดส่งฟรี วันนี้อยู่ที่อำเภอห้วยแถลงนะครับโรงเรียนบ้านหนองปือครับ มา จัดส่งด่วน ตอนนี้ก็บ่าย 3:30นะครับถึงออกมาเกือบเที่ยงแล้วนะฮะ ออกมาก็ เนี่ยหัวหน้าสอนก็ไปกลับรถนะครับ ถึงใกล้ๆกัน นะลูกค้าอยู่ ลูกค้าก็ ไปซื้อนะฮะที่คลิปที่แล้วลงนะฮะก็ไม่ปล่อยผ่านครับ ลูกค้าก็จัดมาเลยครับ นะฮะนี่โรงเรียนกำลังเลิกพอดีครับ อีซูซุ KS ตัวนี้ก็พร้อมอยู่นะพร้อมใช้เลยครับวิ่งสบายสบายเลย ใครหาอยู่ก็รถก็มีหลายคันอยู่นะครับมีหลายคันอยู่6ล้อมีล็อกกี้6ล้อนะฮะ6ล้อแล้วก็มีพวกแคนเตอร์พวกอะไรก็มีหลายคันอยู่ นะ นี่ครับไปซื้อผมมาถึงก่อนนะมาถึงก่อนคนไปซื้อ แต่รถโอ้รถคันนี้ก็ขับดีนะมาเท่าๆกันเลย เดี๋ยวรอ
ฝนดีบ่ทั้งกาฬสินธุ์น่ะ
บ่ค่อยตกปานใดครับเดี๋ยว
ที่ว่าแต่น้ำท่วม
ครับมีแต่สารคามนะครับตกดี สารคามตกดีอยู่ แต่กาฬสินธุ์ก็ตกอยู่ครับก็บ่ได้โหดพักดอก บ่ได้โหดต้นไม้ <laughs> ตกน้อย
รถบ้านสิรถบ้านในบ้านสิรถเต็นท์
รถเต็นท์เหรอครับคล้ายๆรถ
จับเอาไว้ในเต็นท์
ครับผม โบเชิงนะของผมมีพวกอะไรพวกอย่างนะ จะมีพวกอะไรพวก แยกชิ้นส่วนนะครับ
แม่น
ถ้าขั้นใดสภาพดีก็จอดขายเป็นขั้น ถ้าขั้นใดห่างๆเฮิ่งๆบ่มีคนอยากได้ก็ตัดเศษเหล็ก เอาอะไรเอาเครื่องเอาเฟืองท้าย มันนี่แหละ
เครื่องเท่าไหร่เครื่องเท่าไหร่
110ฝาดำ เทือกรถตัวมือนี่
แม่น
เทือกกับรถ
มันเป็นดำบ่
บัวครับ
ธรรมดา
ธรรมดา โอ้แต่กลับรถก็ไกลอยู่ได้2 โลบ่วะ
บ่ไกล
2 โลไปกลับก็4 โล
พาไปยูเทิร์นแล้วเนี่ยย้อนสวนมาอย่างเดียว
บ่นี่บอกอ๋อ
ย้อนสวนไม่กันนี่รถขังก็อยู่ทางกัน ไกลเพื่อนไง
ไกลก็แล้วนี่ขนาดสวนกัน ผมมาจอดปุ๊บเพิ่นก็ฮอดหัน พุ่นไปกลับเป็นหลายนาทีแล้วก็ยังบ่ฮอดอยู่ โอ้มีสะพานลอยครับ ดีตรงนี้ โอ้ ว่างนี่เขาคือกลับได้ว่าปีนเกาะกลางว่ารถกระบะว่าหัน
ครับ
ปีนเกาะกลางปะอ๋อ
แต่ว่ามันขามบอนนี้บอนนาวัดบอนนึงแต่ว่าบอนนี้มันจะ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
รถไถมันนั่น รถไถมันจะเอาบอยมันขับยาก
อ๋อ โอ้มาแล้วครับหัวหน้าสอน นี่คันนี้เลยครับคันที่เขาเอาขับมาขายให้นะ อันนี้ก็วิ่งมาก็200กว่าโลครับ200นิดๆนะ ก็มาถึงอย่างปลอดภัยครับไม่มีปัญหาอะไรเติมน้ำมัน 1,000 บาท ไป เลี้ยวเข้าบ้านเลยเลี้ยวเข้าบ้านเลย เกียร์ถอยแล้วน่ะนี่มานี่มาเลี้ยวเขานี่มา นี่มา สิถอยให้ยัง มันสิต่ำรถมาเนี่ย โอ้ตีโค้งโอ้โห นี่ สภาพก็โอเคครับ สีอาจจะไม่สวยเหมือนในทีวีในกล้อง นี่ไฟเบรก อ่ะเดี๋ยวรอครับ อีซู KS ครับ อ๋อลืมเล่ม คนที่ไปซื้อยังไม่มาเลยนะฮะ อ่ะเขาปิดการขายนะครับเขาจำ10,000ขาย10,000ก็ เล่มชุดโอนครบนะครับภาษียังไม่ขาดเลย ฮัลโหลครับ ครับ อยู่ที่ไหนครับ โอ้ ก็ไกลอยู่ครับถ้าเป็นไดนานะ <laughs> ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็พอไหวอยู่แต่ถ้าไดนามันไม่ค่อยมีราคา ไม่เป็นไรเดี๋ยวป๋าเดี๋ยวส่งรูปรถให้ดูก่อนก็ได้ครับทางไลน์เบอร์นี้แหละ อ๋อ ครับ อ๋อเป็นรถโดยสาร อ๋อได้ ได้ ครับผม <laughs> อ๋อ